และนี่ก็คือวิธีที่ทางเราค้นพบว่ามันดีมากจริงๆ แล้วก็ใช้มานานหลายปีมากๆแล้วนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel MAYNESSA นะคะ วันนี้เรามาตามสัญญานะคะ นั่นก็คือเราจะมาสอนทุกคนซับหน้าให้ถูกวิธีกันค่ะ ซึ่งการซับหน้าให้ถูกวิธีตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เครื่องสำอางของเพื่อนๆอ่ะยังอยู่ดีอยู่นะคะ คือเอาง่ายๆซับไปแล้วเครื่องสำอางอ่ะก็จะหลุดน้อยมากๆนะคะ ถึงขั้นไม่หลุดเลยด้วยซ้ำแล้วก็ทำให้เราอาจจะไม่ต้องเติมระหว่างวันได้ แค่ซับหน้าให้ถูกวิธีก็จะทำให้หน้าของเราสวยตลอดทั้งวันแล้วค่ะ แล้วก็ผิววันนี้นะคะ การแต่งหน้าลุคนี้มีอยู่ในช่อง YouTube MAYNESSA เช่นเดียวกัน อย่าลืมกด subscribe ให้กับเมย์นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับเมย์แล้วก็สามารถดูคลิปอื่นๆของเมย์ได้ในช่อง YouTube MAYNESSA นี้เลยค่ะ ก่อนอื่นต้องให้ดูก่อนว่าหน้าวันนี้ออกไปข้างนอกมาทั้งวันมันมากๆนะคะ เราจะมาสอนซับหน้ากันค่ะ มาเริ่มดูกันที่อุปกรณ์การซับหน้าในวันนี้เลยดีกว่าค่ะ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีนะคะ ถ้าเกิดเราอยากซับหน้าให้ถูกวิธี นั่นก็คือสเปรย์น้ำแร่ค่ะทุกคน จะเป็นสเปรย์น้ำแร่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ยังไงก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะสะดวกพกพา หรือทิ้งไว้ที่ทำงานก็ได้นะคะ วันนี้นะคะเมย์มีสองแบบมาให้ทุกคนดูนะ อันแรกอันนี้นะคะก็จะเป็นของ แม็ก นะ อันนี้มันจะช่วยทำให้เครื่องสำอางอะติดทนนานมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่เมย์ชอบมากๆ เพราะว่าฉีดไปแล้วอะเขาค่อนข้างกระจายได้ดีมากๆ ไม่เป็นเม็ดใหญ่ๆเลย คือมันฟูกำลังดีมากๆ แล้วก็สดชื่นมากๆ เป็นหนึ่ง item ที่เมย์ชอบมากๆเลยค่ะ บอกก่อนว่าไม่มีสปอนเซอร์นะจ๊ะ อันนี้คือใช้เองทำเองทุกอย่างจริงๆจ้า และสิ่งที่จำเป็นที่สองนะคะ เป็นสิ่งสุดท้ายที่ควรจะต้องมีมากๆนะคะสำหรับการที่เราจะใช้ซับหน้านะคะ นั่นก็คือกระดาษทิชชู่ค่ะทุกคน กระดาษทิชชู่จะเป็นแบบไหนก็ได้ จะเป็นแผ่นที่เราซื้อตามห้าง ซื้อตามซุปเปอร์ก็ได้นะ ที่มันจะเป็นแผ่นเนียนๆยาวๆใหญ่ๆ อันนั้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน คือไม่ได้มายเลย แต่แค่ว่ามันต้องมีทิชชู่นิดนึงนะคะ ทุกคน วิธีการง่ายมากๆง่ายแบบง่ายมากๆจริงๆนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือใช้สเปรย์น้ำแร่ที่เรามีนะคะ ฉีดไปทั่วหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ คือมันจะเปียกระดับหนึ่งทีนี้เราห้ามทำอะไรกับหน้าเด็ดขาด คือทิ้งไว้แบบนี้เลย พัดได้อย่างเดียว อาจจะเอาไปตากลมตากแอร์ตากอะไรก็ได้นะคะ แต่คือให้พัดแบบนี้ไปเรื่อยๆสักครู่หนึ่งนะคะ คือรอให้เหมือนแบบมันซึมกว่านี้นิดนึง คือไม่ต้องถึงขนาดแบบสเปรย์ที่เราเพิ่งสเปรย์ไปหายไปหมดเลยก็ได้นะ แต่ก็คือแบบรอให้มันหายนิดนึงอะหลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้กระดาษทิชชู่ค่ะ หยิบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ซับไปที่หน้าของเราแบบนี้เลยค่ะ เน้นว่าห้ามขยี้ใช้วิธีกดนะคะ กดอย่างเดียวแบบนี้ ข้างจมูกก็กดเข้าไปแบบนี้แล้วดึงออกแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมที่ติดออกมาก็จะมีตรงข้างจมูกที่เราแบบกดเน้นเข้าไปเห็นปะว่าหน้าฝั่งนี้คือเหมือนเพิ่งแต่งหน้าใหม่เลยแต่ข้างนี้ยังไงยังวาวอยู่เห็นความแตกต่างปะคะนี่คือหน้าที่ซับแล้วและนี่คือด้านที่ยังไม่ได้ซับแล้วเครื่องสำอางไม่มีหลุดนะจ๊ะคือมันหลุดน้อยมากเห็นไหมก็มีติดแค่ลิปสติกกับข้างจมูกแค่นี้เสร็จแล้วใช้กระดาษทิชชู่อีกฝั่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ซับกดไปที่หน้าอีกฝั่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำการแบบซับหน้าค่ะ กดนะคะค่อยๆกดไปทีละจุดค่อยๆกดแล้วก็ลอกออก เห็นไหมหน้ามันก็จะนวลเนียนมากๆเลยแล้วกระดาษทิชชู่ที่เหลือนะคะบางจุดที่เรารู้สึกว่ามันยังมันอยู่ก็ใช้กระดาษทิชชู่กดทีละจุดได้แต่แนะนำว่าพยายามทำให้เสร็จตั้งแต่ตอนแรกเลยอย่าแบบกดซ้ำอย่าอะไรเยอะมากนะคะแล้วหลังจากนี้หน้าของเราอ่ะมันก็คือเหมือนคนเพิ่งแต่งหน้าใหม่ๆคือมันโอเคมากๆแล้วถ้าเกิดหลังจากนี้ใครอยากจะออกไปใช้ชีวิตได้เลยก็สามารถนะคะหรือใครอยากจะเติมหน้าก็สามารถเติมได้นะคะจุดนี้ก็คือดีมากพูดเลยว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมากๆนะคะอย่างที่เวลาเมย์รับแต่งหน้าใช่ปะบางครั้งอย่างเงี้ยช่วงก่อนๆที่เมย์รับบ่อยๆอย่างเงี้ยเมย์ก็จะมีสเปรย์น้ำแร่เล็กๆไว้ให้หรือไม่ก็คือให้คนที่เราแต่งหน้าเขาพกมานะคะแล้วเราก็คือสอนเขาซับเพื่อที่ระหว่างวันน่ะมันแน่นอนว่าแต่งหน้าตั้งแต่เช้าตรู่มันน้อยมากเลยโอกาสยากมากเลยที่หน้าของเรามันจะอยู่สวยแบบทั้งวันโดยที่ไม่มันเลยสักนิดเดียวเพราะอากาศบ้านเรามันเป็นอย่างนี้ถูกปะคะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องมีวิธีการดูแลให้มันถูกต้องหรือแบบเสียหายน้อยที่สุดระหว่างวันและนี่ก็คือวิธีที่ทางเราค้นพบว่ามันดีมากจริงๆแล้วก็ใช้มานานหลายปีมากๆแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนไปลองซับลองใช้วิธีนี้ดูนะคะอาจจะยุ่งยากตรงที่มันจะต้องพกสเปรย์น้ำแร่ระหว่างวันแต่เมย์ว่าการพกสเปรย์น้ำแร่ระหว่างวันมันก็เป็นการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยระหว่างวันมันทำให้หน้าสดชื่นขึ้นด้วยนะคะเพราะสเปรย์น้ำแร่มันจะเย็นๆใช่ไหมทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดใช้เป็นสเปรย์แบบที่มันช่วยทำให้เครื่องสำอางติดทนนานมากขึ้นด้วยมันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะทุกคนอันนี้ก็คือเลือกได้ตามสบายยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ Urban Decay ก็มีนะราคาก็จะสูงหน่อยหรืออาจจะเป็น Fresh Drop มั้งถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะของ Eve and Boy ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันอันนั้นเมย์ก็ใช้จนมันหมดไปหลายขวดมากๆแล้วนะคะและนี่นะคะก็คือการซับหน้าที่ถูกต้องทำให้เครื่องสำอางของเราออกหลุดน้อยมากที่สุดถึงขั้นไม่หลุดเลยไม่จำเป็นจะต้องเอาเครื่องสำอางไปเติมระหว่างวันก็สามารถได้นะคะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ง่ายๆสบายแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์อยากได้คลิปอะไรอีกอยากได้ trick การแต่งหน้าหรือได้ trick อะไรในการใช้ชีวิตอีกก็คอมเมนต์มานะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ